ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะวันนี้คุณแม่ทำคลิปสายหน่อยค่ะคุณแม่ไปรับผ้าอยู่จ้ะ ค่ะงานเป็นหมี่ขั้นนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะหนามากเลยค่ะ หนาค่ะไปถึงบ้านก็รับของคุณแม่ไปให้แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะให้มันนิ่มค่ะ ค่ะนุ่มนวลค่ะ ค่ะนี่ค่ะมันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะมันจะหนามากค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะรหัสหนึ่งค่ะ ค่ะหมี่ขอขั้นค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะหมี่ขอขั้นค่ะสวยงามมากค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานไหมบ้านพุ่งยืนราคานี้ ไม่มีอีกแล้วค่ะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะเป็นไหมขั้นค่ะหมี่ขั้นค่ะ ค่ะเป็นนี่ค่ะรหัสหนึ่งนะคะหมี่ขั้นนะคะ ค่ะเอาไปฝากค่ะไปฝากญาติผู้ใหญ่นะคะญาติผู้ใหญ่ของเราชอบมากค่ะเป็นหมี่ขั้นคนเก่าคนโบราณท่านชอบนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะหนามากเลยค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะถ้าคุณแม่ได้นะคะค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะเป็นขอนะคะ ค่ะเป็นรูปขอนะคะท่านชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะเป็นสีเม็ดมะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะเป็นสีน้ำตาลอะไรจ้า ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะหนามากเลยค่ะหนาจนคุณยายบอกว่า ทำไมมันหนาแท้มันนงสักปีจังสิขาดนี่จังคือหนาแห้งแท้ ค่ะนี่ก็มีขอขั้นค่ะรหัสสองนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรได้ค่ะทักเข้ามานะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นค่ะตัวนี้ขอพญานาคค่ะเป็นหงอนพญานาคนะคะ ค่ะออกโทนสีกรมนะคะผืนนี้เป็นสีกรมนะคะ ค่ะเป็นพญานาคนะคะเป็นสีกรมค่ะ
ค่อยช่วยเล่าเหมือนจะละเอียดได้
ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนเป็นหมี่ขั้นค่ะ ค่ะไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะค่ะช่วงออกพรรษาเนี่ยค่ะพวกนี้เขาจะใช้ผ้าพวกนี้นะคะเพราะว่า ค่ะเขาเอาไปไหว้ค่ะไหว้ญาติผู้ใหญ่ไอในงานแต่งนะคะ งานแต่งนี้ฝั่งอีสานบ้านเฮานี่เพิ่นสิไหว้ค่ะไหว้สินไหมค่ะไหว้ให้ปู่ให้ย่าสินไหมด้วยค่ะเป็นสินไหม ค่ะมองหานะคะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นขอค่ะขอพญานาคนะคะค่ะเป็นหอนพญานาคค่ะเป็นหมีขอพญานาคค่ะ ค่ะดูหงอนพญานาคนะคะสวยนะคะเป็นสีกรมนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีกรมค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะกลมค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเป็นพญานาคนะขอพญานาคนะคะ ค่ะเป็นสีกลมค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหนามากค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ค่ะนี่ตรงขั้นนี่ค่ะเป็นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะมันจะหนามากค่ะพวกหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นสีกลมนะคะผืนนี้เป็นสีกลมค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะสีกลมนะคะ ค่ะเป็นพญานาคค่ะขอขั้นพญานาคค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะทักเข้าคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะนี่ก็สีกลมค่ะเหมือนกันนะคะค่ะแล้วแต่ท่านชอบนะคะ ค่ะท่านชอบสีไหนมักสีไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะรหัสสี่ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเอาไปเป็นฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะผ้าพวกนี้ค่ะญาติผู้ใหญ่ของเราชอบมากค่ะ ตัดกางเกงก็สวยค่ะไปตัดเสื้อทรงซาฟารีก็งามนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นนะคะเป็นสีกลมค่ะผืนนี้เป็นสีกลมนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่นะคะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญออกงานนะคะลึกมากค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะผ้าพวกนี้ลึกมากเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคุณแม่ตัวเตี้ยๆนี่ค่ะ ลึกมากค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอเป็นหมี่ขั้นนะคะค่ะสวยค่ะตัดกางเกงยิ่งสวยค่ะหมี่พวกนี้ค่ะคุณแม่เคยเห็นเขา ค่ะเดี๋ยวไปเป็นผ้านุ่งก็งามเหมือนกันค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ท่านเอาไปขายต่อได้นะคะราคานี้นะคะ แล้วก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะหนามากค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนสีกรมค่ะผืนนี้สีกรมนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ นี่ก็สีขั้นพื้นเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ ไอเขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นขอค่ะ ค่ะรหัสหกนะคะ ค่ะขอค่ะสวยค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ สวยมากค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นขอนะคะ ค่ะเป็นมีขั้นขอค่ะ สีนี้ออกเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะท่านชอบโทนสีไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นหมีขั้นค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นหมีขอขั้นนะคะ ค่ะเป็นสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะพวกขอขั้นนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ราคานี้ ถูกมากๆค่ะ เป็นราคาที่ เบาอ่อนโยนมากค่ะ ค่ะสำหรับไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หายากนะคะ ราคานี้ค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ อู้ทำไมหนาแท้คุณแม่เอ้ย ปรับน้ำยาผ้านุ่มเด้อค่ะรับกับคุณแม่รับไปนี่ค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ ให้มันนุ่มนวลค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สองตะกอทอมือค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ
อืมเดือนเดียว
ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ
โอ้โห
ค่ะขอขั้นงานขอขั้นค่ะ ค่ะรหัสเจ็ดนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ
โอ้โห
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นงานสองตะกอทอมือค่ะ เป็นลายงาน งานขอขั้นนะคะ คุณแม่จะ หาของที่ราคาย่อมเยาเข้ามานะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะ เป็นเขาจะทำเป็นขอขั้นให้คุณแม่นะคะ พวกราคาพันสี่ไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ นี่ก็ขั้นแบบหน้าค่ะ เป็น ค่ะ เป็นนาคค่ะ เป็นหัวนาคนะคะ เป็น ค่ะรหัสแปดนะคะ เป็นนาคนะคะ ค่ะนาคน้อยค่ะ ขั้นค่ะรหัสแปดนะคะ เป็นพื้นสีเม็ดมะขามค่ะ
โอ้โห
ค่ะ คนเก่าคนโบราณท่านจะชอบมากพวกพวกนี้ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามนี่ค่ะ ค่ะหนึ่งพัน
อืม
สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะรหัสแปดค่ะ สวยต่อ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนี้ ชอบมากค่ะ เป็นของเก่าของโบราณพวกนี้ค่ะ คนผู้สูงวัยนี่ค่ะ
นี่สองดีกว่า
ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี สวยไม่สาง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ แอดไลน์เข้ามานะคะ คุณแม่น้อมรับตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ เพราะว่าภาพนิ่งเราจะส่งให้ดูทางไลน์นะคะ เราติดต่อกันติดต่อทางไลน์ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรคุณแม่ใส่ไปใต้คลิปทุกคลิปนะคะ ค่ะ รหัสเก้านี่ก็สวยนะคะ เป็นโดดเด่นสดใสโดดเด่นนะคะ ค่ะ ถ้ามักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักเข้ามาค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ ออกโทนสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ดูภาพรวมให้ดูคุณแม่ติดตามคุณแม่ทางช่อง YouTube นะคะ ภาพรวมนะคะ ถ้าภาพนิ่งค่ะ เป็นคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ส่งภาพนิ่งให้ดูนะคะ ว่ามันตรงปกกันไหมค่ะ ที่เราทักมาค่ะ โอเคกัน คุณแม่ก็ส่งหมายเลขบัญชีให้นะคะ ทางไลน์ค่ะ ค่ะ เราตอบกันทางไลน์ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สองตะกอทอมือค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ สีน้ำเงินสดโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ
นี่จะได้ที่มันก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
สองที่
ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ เป็นงานค่ะ เป็นขอค่ะ
พุทธรูป
ขออุ้มทรัพย์ค่ะ เขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะ รหัสสิบค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ ผู้สูงวัยชอบมากค่ะ เอาไปไหว้ให้กับคุณยายคุณย่าของเรานะคะ มองหาผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะ เอาไปไหว้ค่ะ คุณยายคุณย่าของเราค่ะ ค่ะ เรียกว่าขออุ้มทรัพย์นะคะ ผืนนี้นะคะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ ขายดีมากนะคะ ขออุ้มทรัพย์เนี่ยค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่างานขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ อุ้มทรัพย์อุ้มสินของเฮาไว้ค่ะ บ่ให้ทรัพย์สินเฮารั่วไหลไปใส่นะคะ เก็บเงินบ่อยู่ค่ะ ให้นุ่งขออุ้มทรัพย์ในเด้อค่ะ ค่ะ ขออุ้มทรัพย์ เขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์รหัสสิบนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นสีน้ำเงินสดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ผ้าไหมบ้านพุ่งยืนราคานี้มีอยู่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม สวยสุรินทร์นะคะ เรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ อุ้มทรัพย์อุ้มสินเฮาไว้ค่ะบ่ให้ทรัพย์สินของเฮาเหีย ตกหายค่ะ เป็นขออุ้มทรัพย์นะคะ อุ้มเงินอุ้มทองเราไว้ค่ะ ไม่ให้ ค่ะผู้ใดที่เก็บเงินบ่อยู่ค่ะ ใส่ขออุ้มทรัพย์ด้วยค่ะ เมื่อว่าเจ้าของเก็บเงินบ่อันนี้ค่ะ เอาขออุ้มทรัพย์ไปใส่ด้วยค่ะ ขายดีมากค่ะ ขออุ้มทรัพย์นี่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นรหัสสิบเอ็ดนะคะ ค่ะท่านดูรหัสนะคะ ว่าท่านชอบผืนไหนนะคะ ชอบผืนไหนลายลายผืนไหนที่ถูกชะตาของท่านมองดูแล้วก็สวยในตาของท่านงามในตาของท่านนะคะ ค่ะให้ท่านทักคุณแม่มาค่ะผืนนี้ เขาเรียกว่าลาย ค่ะหมีขั้นค่ะหมีขั้นสวยนะคะ ค่ะ รหัสสิบเอ็ดนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ ที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนนะคะ ค่ะทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆงามๆค่ะ ค่ะเอาไปฝากญาติพี่น้องของเราค่ะ ฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ หนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็ขอเหมือนกันนะคะ รหัสสิบสองค่ะ ค่ะท่านชอบผืนไหนค่ะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นขอขั้นนะคะ ค่ะ แดดเข้าแล้วค่ะ แดดเข้าช่วงนี้ถ่ายคลิปยากนะคะ ถ้าแดดเข้านะคะนี่ค่ะขอค่ะ เป็นรหัสสิบสองนะคะ เป็นขอสวยมากค่ะ ขอขั้นนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ อ่าแม่จะซูมดูใกล้ๆนะคะ ค่ะทักเข้ามาค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ผ้าไหมนะคะ ค่ะหนามากค่ะ ยกจนปวดแขนค่ะ มันหนา มันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ รหัสสิบสองนะคะ ค่ะ รหัสสิบสองค่ะ ค่ะนี้รหัสสิบสามก็สวยนะคะ น้ำเงินสดโดดเด่นมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สองตะกอทอมือค่ะ ค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆค่ะ ใส่ออกงานบุญนะคะ ช่วงออกพรรษามานี่ค่ะ ค่ะ มีแต่งานกับบุญ มีแต่บุญกับงานนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ สวยค่ะ สวย มีแต่ผืนสวยๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแม่ได้ผ้ามาใหม่นะคะ คุณแม่ไปรับผ้านี่แหละ เขาบอกให้คุณแม่ไปเอาผ้าค่ะ ค่ะ เขาตัดออกจากตะกอใหม่ๆ เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลยไปเลยค่ะ มันถ้าว่าตัดออกจากฟืมใหม่ๆค่ะ ค่ะ อยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นงานใหม่ไอใบบ้านพุ่งยืนค่ะ มีขั้นค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ มีสิบสี่นะคะ ค่ะ เป็นเรียกว่าขออุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะ ขอคู่ค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ ขอคู่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ รหัสสองไอสิบสิบสี่นะคะ เป็นขอคู่อุ้ม ขออุ้มทรัพย์ค่ะ เป็นขอคู่อุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ขอคู่อุ้มทรัพย์ค่ะ เขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ร้านนี้ถูกมากค่ะ ค่ะ และเป็นหมี่ขั้นด้วยค่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นงานสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนามากค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะ หนาค่ะ
อืม
ค่ะ มันก็เป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ เป็นพื้นสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ รหัสสิบห้าค่ะ สวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนท่านทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ หมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามสีน้ำตาลนั่นแหละค่ะ คนเฒ่าคนแก่ผ้าเอิ่นสีเม็ดมะขามค่ะ ก็คือสีน้ำตาลนั่นแหละจ้า ค่ะ ดูสิคะ เป็นหมี่ขอนะคะ สวยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะหมี่คั่นนะคะ ค่ะหนึ่งพัน ค่ะเป็นของเหมือนกันนะคะส่วนมากเขาทำตัวขอสวยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็นหมี่คั่นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทราคานี้ถูกมากค่ะเพราะว่ามันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนามากค่ะหนาจนคุณยายยกแบบนี้จนปวดแขนมันหนาค่ะผ้ามันหนา ค่ะรหัสสิบหกนะคะ ค่ะหนึ่งพัน สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ ค่ะโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ขออันนี้ค่ะมันจะอยู่ที่เขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะขออุ้มทรัพย์นะคะสวยนะคะ ขายดีมากค่ะขออุ้มทรัพย์เนี่ยค่ะคนไหนที่ อยากได้อุ้มทรัพย์อุ้มทรัพย์ของเรานะคะทรัพย์สินของเราจะไม่รั่วไหลนะคะ ค่ะ จะขายดีค่ะขออุ้มทรัพย์นี่ค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สดใสโดดเด่นมากค่ะเขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะเพราะว่าคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะดูภาพรวมของคุณแม่ดูทางช่อง YouTube นะคะภาพรวมนะคะ คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทาง ค่ะทางไลน์นะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรค่ะ อันนี้ตีนแดงนะคะเรียกว่าเชิงล่างเชิงบนเป็นตีนแดงค่ะ ค่ะเป็นตีนแดงสวยนะคะใส่ฟ้อนใส่ลำก็สวยค่ะ ค่ะเป็นตีนแดงนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะเป็นขอค่ะขอชฎานะคะสวยงามมากค่ะเป็นรูปชฎานะคะ ค่ะขอชฎา ค่ะสวยค่ะค่ะหนึ่งพัน สี่ร้อยบาทนะคะเป็นตีนแดงค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ผืนใหญ่เต็มสองเมตรค่ะถ้าไม่เต็มสองเมตรนี้ ค่ะคุณแม่จะไม่รับซื้อนะคะ ค่ะต้องเต็มสองเมตรเผื่อคนอ้วนคนผอมค่ะตัดกางเกงก็สวยตัดเสื้อก็งามนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะเป็น ค่ะเป็นสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ค่ะหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะทำให้หนาค่ะขอชฎานี่ก็สวยนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ รหัสสิบเก้าค่ะ อ่านี่ก็ขอเขาเรียกว่าขอเหมือนกันนะคะ ค่ะ ขอขั้นค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรเข้ามานะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ ทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็ขออุ้มทรัพย์อีกผืนหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ ก็สวยนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ ขออุ้มทรัพย์ได้มาสองสามผืนค่ะ เพราะว่าขออุ้มทรัพย์นี่ขายดีค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ ค่ะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นขั้นค่ะ ขั้นสอดหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ สอดขออุ้มทรัพย์ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ราคานี้ถูกมากนะคะ เป็นราคาที่หยิบจับง่ายนะคะ ค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะ ราคานี้ค่ะ ถูกมากค่ะ ถือว่าถูกมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวออกพรรษาไปนี้เขาเห็นเขาบอกว่าผ้าจะขึ้นราคา เขาบอกคุณยายไว้นะคะ ค่ะ บอกคุณแม่ไว้ เขาบอกว่าคุณแม่ออกพรรษานี่ผ้าจะขยับตัวขึ้นอีกนะ ค่ะ เพราะว่าเขาจะวิ่งหาผ้ามาเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ค่ะ บาอีสานบ้านเฮาถ่างานแต่งนี่ค่ะ เพิ่นสีหาของไหว้ค่ะไหว้ทั้งปูทั้งยาค่ะ ค่ะ หาผ้าพวกนี้แหละค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ซื้อไว้เลยนะคะ กับคุณแม่นะคะ ค่ะ ราคานี้ถือว่าราคาถูกมากค่ะ ถ้าออกพรรษาเขาจะวิ่งหาผ้าไหมกันเยอะค่ะ และของก็ขยับตัวขึ้นนะคะ ปีนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ มันก็ผลดีก็น้ำไม่ท่วมก็เศรษฐกิจก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่าได้กินเกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ ชาวไร่ชาวนาเนี่ยค่ะ มีข้าวเกี่ยวมีข้าวขายก็เศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ สวยค่ะ ค่ะ รหัสยี่สิบเอ็ดค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ รหัสยี่สิบสองค่ะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะ เพราะว่าดูภาพรวมให้ดูทางช่อง YouTube นะคะ ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ คุณแม่ ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันของสวยงามนะคะ ให้กดติดตามคุณแม่ไว้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ สวยนะคะ มีขอเนี่ยค่ะ ขอขอขั้นค่ะ ค่ะ รหัสยี่สิบสามเป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าเทาค่ะ ค่ะ ฟ้าเทานะคะ สวยมากผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ เป็นสีฟ้าเทาค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ สองตะกอทอมือค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ พื้นนี้เป็นฟ้าเทาค่ะ เป็นหมี่ขอค่ะ เป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ คุณแม่จะยืนอยู่ได้ก็คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยและ เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณแม่นะคะ ค่ะ เราต้องมีกำลังใจ เราต้องค่ะ ค่ะ กำลังใจดีเราก็คุณแม่ก็สู้ๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ากำลังใจจากพี่น้องชาวไทยนี่แหละอุดหนุนให้ค่ะ ค่ะ คนละผืนค่ะ คนละผืนสองผืนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นฟ้าเทาค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่กำลังใจทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณแม่นะคะ คุณแม่ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะ เป็นสีฟ้าเทาค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน มีแต่คำว่ารวยๆกันทุกท่านค่ะ